อันยองสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พิงก็จะมารับ add เพื่อนๆกันเนาะสำหรับใครที่ add พิงมาเนาะแล้วพิงยังไม่ได้รับ add นะคะ พิงก็จะมารับ add ในคลิปนี้นะคะ ก็คำขอที่ได้รับนะคะ 132 คนนะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่ะ คนแรกนะคะก็แฟมเองเหรออ่านว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ แฟมเอง อันนี้ อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกอะ <laughs> ต่อมาเดเล ลุกปุ๊กนะคะ ลุกปุ๊ก เหรอ ลูกปูอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่แน่ใจ ต่อมานะคะเป็นคนนี้ PAIN PAIR เนาะก็ถ้าคลิปนี้พูดผิดเยอะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแบบลิ้นมันพันกันมาก โอเคก็รับ add ไป ครีมนะคะ เขาใจหน่อยนะ add ได้โสดจีบได้ นุ้งแก้มนะคะ แก้มเฉยๆ ไม่มีนุ้งแก้ม ต่อมานะคะ จุดจุดจุดคืออะไรหรอ ต่อมานะคะเป็นคนนี้นะคะให้กดใจให้กด S นะคะโซซอนซิปต่อมานะคะคนนี้นะคะ เราเพิ่งเล่นรับแอดเราหน่อยนะ ใจมาใจกับแฟนๆเนาะนอกเรื่องตอนนี้ออนอยู่ได้นะคะ ใจมาใจกลับยกเว้นในอะไรอะสักอย่างนะคะ ก็ยอมรับไป ต่อมานะคะเป็นคนนี้เนาะน่าจะเล่นใหม่เนาะทำ quest อะไรประมาณนี้เนาะก็รับ add ไปแบมแบมนะคะ หรืออ่านว่าแบมแบมไม่รู้อ่ะ ก็บูมามิลุลุเหรอ ชื่อน้ำฝนรองหัวหน้าแก๊งจีสติจ้ายอมรับแคนดี้นะคะแคนดี้เอลซ่าเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอลซ่าเปล่า สักอย่างนะคะ สวัสดีเราชื่อฟ้านะ ฮัลโหล ก็ I am อะไรสักอย่าง ยอมรับไป อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ FRC F สักอย่างนะ รับแอดไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่บอกว่าเรายิงนะ เสียงแหบมากเลย สถานะ โสดจีบได้ อู้ อะไรอ่านว่าอะไรอ่ะ สักอย่างหนึ่งนี่แหละ รับแอดไป ส่วนมากเขาจะตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษกันนะตะมูตะมิหน้ากากทุเรียน คิมคิม ลิซ่าเหรอ ลิซ่ามั้ง น่าจะ ถ้ามีเสียงรบกวนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะพอดีหมามันเห่าเนาะ ก็อ่ะต่อมานะคะ มุกนะคะ มุก น้องมุกนะคะ ต่อมาน้องบิวนะคะ ต่อมา ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ต่อมาน้องนนนี่นะคะ น้องนนนี่เนาะเขาโสดนะ แอดได้ใจ แล้วก็โสดแล้วก็ใจ น้ำวันอะไรสักอย่างนี่แหละ เห็นมีคนชื่อนี้หลายคน พีพง P underscore พงเหรอ น่าจะพงนะ แพง underscore happy พิมพ์ น่าจะพิมพ์นะ นี่ มาดูเรา cast Lineplay ในดา อายีเราได้นะ อะไรอะอะไรสักอย่างนี้แหละอ่านไม่ออก ฝากด้วย ฝากด้วยแอดมารับหมด ส่งใจมาเดส่งกลับคืนให้ มีชัส รับปิดเมทัส อันนี้อะไรล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็นั่นแหละ สิริสักอย่าง ส้มเช้งเหรอ ไม่รู้ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนเราตกอังกฤษยังไงนะ ก็ไม่รู้เนาะ ก็รับแอดไปเนาะ จะ7 นาทีแล้วอ่ะ นี่มัน6 นาทีแล้ว ตั้มเหรอ ใจก่อนนะคะ ใจก่อนนะคะ โสดซิปได้ค่ะ เราติ่งเกาหลีค่ะก็7 BTS B2S นั่นแหละ ไม่ใช่ละ ต้นข้าว แล้วก็เราจะรับแอดไปเรื่อยๆนะคะ แบร่ บายฮัลโหล กากว่ะคริสเตียนา คิตตี้ จิวรอย ดาลี่ ทศกัณฐ์ ทิวา ทีครับ นิว หนู น้องกัดครับ น้ำหลอน บูดา ปินปิน ผิงผิง มิ้นเองจะใครล่ะ มีคนเดียว มีคนดี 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 มีคนเดียวสักอย่าง ลูกปลา หน้ากากหน้าหิน หน้าหินะ อริยะ เลนทับ เจม เชอรี่ เตอร์สักอย่าง เราชื่อบิว เอิร์ธ เอิร์ธชิว แมวจี้ แพ้ โมจิเนย โอมมี่นะครับ ไพลิน วงเล็บแพร ใหม่งับ ดัก บี้ อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก ลุงอุ้ม ปุกาสึ ฮับเอล บราวนี่อีคิว จูเดธามะ นางฟ้าตัวน้อย เรเลสมายมีสักอย่าง เลเลีย เลเล ลิลลี่จัง แนน แอมค่ะ แพร เงาอีพีม สมควรพัง รับ add ไปเรื่อยๆนะคะ อ้อม ข้าวสวย พุดดิ้ง ฟ้า สกัดชี่ ลิลลี่จัง สักอย่างนะคะ ฟาส ฟาส มัดมี ไอ แล้วก็อะไรใครสักอย่างนี่แหละเนาะอ้าวโอเคนะคะ เราก็รับ add เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พิงด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน part หน้าเนาะ